สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบเช้าขออภัยนะครับรอบบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ฝนเริ่มที่จะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายถึงค่ำที่ผ่านมาแล้วก็ดึกๆนะครับโซนทางด้านภาคตะวันออกภาคตะวันตกแล้วก็อีสานตอนล่างนะครับฝนตกหนักในหลายพื้นที่ แล้วก็วันนี้น่าจะมีชุดใหญ่นะครับเข้ามาเติมอีกรอบนะครับ สำหรับในช่วงรอบเช้าที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับฝนยังคงอยู่โซนกลุ่มจุดเดิมนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ทางด้านระยองฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ แล้วก็ปราจีนบุรีที่สำคัญจันทบุรีและตราดนะครับ ในขณะเดียวกันแถวราชบุรีกาญจนบุรีนะครับนครปฐมก็เริ่มมีฝนกลับมาตกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องก็คือจังหวัดตากนะครับแถวอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระ อำเภอท่าสองยางของจังหวัดตาก จังหวัดตากนะครับแล้วก็แถวแม่เสรียงของแม่ฮ่องสอนนะครับตากกับแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่บางส่วน ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับ ในขณะเดียวกันโซนอีสานตอนใต้ก็มีฝนกระจายตัวกันอยู่ในช่วงเช้านะเป็นฝนตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็บ่ายถึงค่ำน่าจะเข้ามาเติมนะครับภาคใต้นะครับภาคใต้ก็ฝนจ่อแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็มีแนวโน้มในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้น่าจะเป็นชุดใหญ่ที่มีโอกาสที่จะเข้ามาเติมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือหกชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างแล้วก็ เกิดมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลนะครับ ข้อมูลจากในส่วนของ โมเดลนะครับของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะครับถ้าดูจากโมเดลในช่วงเที่ยงนะครับที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายพะเยานะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้จังหวัดตากนี่นะครับจังหวัดตาก เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับบางพื้นที่ได้ข่าวมีน้ำท่วมแล้วนะครับอำเภอแม่สอดอำเภออุ้มผางอำเภอแม่ระมาด อำเภอท่าสองยางอำเภอพบพระนะครับ แล้วก็แม่เสรียงแม่ฮ่องสอนอมก๋อยเชียงใหม่นี้ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ฝนตกต่อเนื่องยังไม่หยุดนะครับ กาญจนบุรีเช่นเดียวกันนะครับฝนก็เริ่มมาเยอะไม่ว่าจะเป็นทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกนะครับ ราชบุรีฝนก็เริ่มมาเยอะ ที่ต้องแจ้งเตือนกันหนักๆก็คือในโซนทางด้าน ภาคตะวันออกนะครับ โซนทางด้านภาคตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับระยองสระแก้วปราจีนบุรีชลบุรีนะครับฉะเชิงเทรา นครนายกนะครับโซนนี้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อีสานตอนใต้รอบนี้ฝนก็เริ่มมานะครับรับฝนชุดใหญ่ได้แล้วนะครับนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญนะครับในขณะที่ชัยภูมินะครับ มีโอกาสมีฝนเยอะเช่นเดียวกันชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับ พิษณุโลก แล้วก็จังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักนะครับ ส่วนภาคใต้ฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ระนอง พังงากระบี่ภูเก็ตนะครับรวมทั้งสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชชุมพรฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนต่อเนื่องนะครับแล้วก็พอมาดูช่วงบ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับจะเห็นการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ ถ้าดูจากพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับบางอุ๋ง แล้วก็ชัยปราการเชียงใหม่เชียงดาวพร้าวแม่สวยเชียงรายอำเภอพานเชียงรายแม่ใจพะเยาปงพะเยาเมืองพะเยานะครับ เมืองน่านเวียงสาปัวนะครับแล้วก็อำเภองาวลำปางร้องกวางแพร่เมืองแพร่เด่นชัยนะครับ ท่าปลาบ้านสวนอุตรดิตถ์อำเภอรองแพร่วังชิ้น เมืองลำปางนะครับดอยเต่าลีลำพูนล้อมแรด ลำพูนแม่วางเชียงใหม่สะเมิงนะครับเมืองเชียงใหม่สะเมิงวังเหนือนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับศรีสัชนาลัยสุโขทัยทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ศรีสำโรงเมืองสุโขทัยเมืองพิษณุโลกนะครับนครไทยชาติตระการพิษณุโลกเนินมะปรางเมืองพิจิตรตะพานหิน บางบุญนาคชุมแสงนะครับชนแดนเมืองเพชรบูรณ์หนองไผ่ ลมสักนะครับลมสักแล้วก็ บ้านไร่อุทัยธานีลานสักหนองช้างนะครับด่านช้างสุพรรณบุรีชัยนาทเมืองชัยนาทเมืองสิงห์บุรีอินบุรีโคกสำโรงลพบุรีวังม่วงนะครับเมืองลพบุรีอ่างทองศรีประจันสุพรรณอู่ทองนะครับ สองพี่น้องกำแพงแสนบางเรนเมืองนครปฐมสามโคกปลาเกร็ด แล้วก็เมืองสระบุรีมวกเหล็กวังม่วงนะครับ เพชรบุรีบางส่วนหนองใหญ่ ระยองนะครับ ภาคตะวันออกนี่โมเดลไม่ได้ชี้แต่ว่าสอเกษตรวันหยุดชี้เองนะฝนตกหนักทุกวันนะเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ฝั่งขอนแก่นนะครับบ้านไผ่ชัยภูมิขอนแก่นนะครับอำเภอพลนาเชือกวาปีปทุมกุดรังนะครับ ชุมแพ แล้วก็เมืองเลยท่าลี่ภูเรือนะครับโซนนี้ พรเจริญบึงกาฬบึงกาฬทั้งหมดนะครับสงศรีสงครามนครพนมปลาบากนะครับแล้วก็มุกดาหาร ยโสธรอุบลนะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับในช่วง ตรงนี้โมเดลช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็แถวประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนะครับชุมพร พัทลุงนะครับระนองพังงาภูเก็ตเตรียมรับในส่วนของ ฝนชุดใหญ่นะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในโซนทางด้าน ภาคอีสานตอนใต้ภาคตะวันออกภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางด้วยนะครับ ไปดูช่วงบ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ สิบสี่นาฬิกา สิบสี่ สิบห้านาฬิกานะครับ ก็ยังคงเป็นโซนฝั่งภาคเหนือนะครับที่ต้องเฝ้าระวังวันนี้มีโอกาสฝนเยอะนะภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับลำพูนลำปาง แล้วก็เชียงรายพะเยานะครับ เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอน น่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็น ฝั่งนี้นะครับมาด้านอีสานครับชาตกาพิษณุโลกนะครับมีโอกาสเจอฝนภูเรือเลยนะครับเลยอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินะครับ แล้วก็นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนเยอะนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ แล้วก็แถวภาคกลางฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาท กำแพงเพชรพิจิตรนะครับ แล้วก็ พระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพนะครับตะวันออกระยองจันทบุรีตราดนะครับภาคใต้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับสุราษฎร์ธานี จนถึงนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับในช่วงนี้ ในส่วนของทางด้าน ภาคใต้นะครับ ช่วงบ่ายสามมาดูช่วงค่ำขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาดูการกระจายของฝนในช่วง ใกล้หัวค่ำนะครับตรงนี้เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่าน แล้วก็ อุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์หลายพื้นที่สุโขทัยนะครับ พิษณุโลกพิจิตรนะครับ พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาทนะครับ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรีนะครับ กรุงเทพ ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการนะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ ทางด้านอีสานสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะแล้วก็ด้านบนหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ อำนาจมุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้นี้สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต กระบี่ ตรังนะครับ แล้วก็ยะลา นราธิวาส ตรงนี้ช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ ไปดูช่วงหัวค่ำนะครับ พอ ช่วงหัวค่ำ สิบแปดนาฬิกานะครับ ยังมีการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ โซนภาคเหนือตอนบนนะครับ เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แล้วก็น่าน แพร่ อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์นะครับ วิเพชรบูรณ์ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นราชบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับ แล้วก็สกลนคร นครพนม มุกดาหารนะครับ อุดรธานี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคตะวันออกนี่เฝ้าระวังนะครับ ในช่วงค่ำฝนชอบตกเยอะนะครับ แล้วก็ภาคใต้ตอนกลางฝนเริ่มกลับมาเยอะนครศรีธรรมราชตรังนะครับ ตรังสตูลนะครับ แล้วก็ภูเก็ตกระบี่ รวมทั้งยะลานราธิวาสนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ